แกคิดจะทำอะไรรัสเซีย
<laughs> ด้วยเครื่องเดินทางข้ามเวลานี่ฉันจะสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่
ข้ามเวลาเหรอ ถ้ามีเครื่องนั่นฉันจะสามารถสร้างโลกคู่ขนานได้เฮ้ยของมันต้องมี
ฉันควรเปลี่ยนการปฏิวัติอเมริกา
โอเค
การปฏิวัติรัสเซีย
ค่อยๆนะอเมริกา ค่อยๆกระดึบกระดึบว้าว
หรือเอ่อ <laughs> ผู้บุกรุกนี่เองร่างกายต้องการการปะทะ
โอ้ยโอเค ไม่น่าใช้น้ำมันแทนเจลหล่อลื่นเลยเสียดายของเฮ้ย
คิดจะเข้ามาขโมยของลับของฉันเหรอแอบแซบก็ไม่บอก
<laughs> อย่ามาทะลึ่งนะรีบๆส่งนาฬิกามาซะ
ของฉัน
ไม่ของฉัน เดี๋ยวว้าวไม่นะนี่มันน่ากลัวกว่าที่ฉันคิดเอาไว้อีก
คอมมิวนิสต์เจ๊งแถมยังซวยอีกอะไรกันนักกันหนาวะชีวิตเนี่ย
โอ้ยหัวฉันเออเดี๋ยวนะซาราโตก้าเหรอ
โย โอ้ยที่ไหนเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ขณะนี้เราอยู่ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ปล่อยช่องโหว่แล้วต้อนพวกมันไป
ช่วงหนึ่งของสงครามซาราโตก้า
การปฏิวัติอเมริกาอย่างนั้นเหรอ
จะอะไรซะอีกล่ะดีนะมีคนช่วย
ถอยทัพถอยทัพ
ความพ่ายแพ้ของอังกฤษทำให้นายมีความมั่นใจขึ้นมา
ฝรั่งเศสให้การช่วยเหลือสนับสนุนเราด้วยทหารและปืน
แปลว่าถ้าไม่มีเรื่องนั้นนายก็คงไม่ชนะสงครามใช่ไหม
เออก็คงใช่ไม่รู้สิ
เฮ้อแค่นั้นก็พอแหละ
เดี๋ยวไม่โอ้หมอนั่นคิดจะทำอะไรกับไทม์ไลน์
ก็ตามนั่นแหละถ้านายร่วมพลังกันและเสริมความแข็งแกร่งให้สหายที่ซาราโตก้ามากขึ้นนายก็จะ
กวาดล้างแบ่งชาวอเมริกันได้ ใช่ ทำได้ดีพ่อรัสเซียตัวจ้อย
เรากำลังต้องการข้อมูลนี้พอดีเลย
แหมแหมสงสัยต้องไปทำธุระต่อละขอตัวก่อนละกันนะ
เชิญพวก ไงพวกฉัน MrSpherical เองวันนี้ฉันมีข้อความพิเศษจากทีมงานของเรามาบอกพวกนายด้วยละเออเราตกลงกันแล้วว่าเราจะทำคลิปยาวสองคลิปต่อเดือนเป็นคอนเทนต์ที่พวกนายต้องการโดยที่ไม่สนอัลกอริทึมบ้าบออะไรทั้งนั้นเลยล่ะจ้ะ
ฮ่าฮ่าเย้ช่างหัวอัลกอริทึมนั่นซะเราเป็นอิสระแล้วโว้ยแต่วิดีโอนั่นไม่ใช่น้อยๆนะนายเอาเงินจากที่ไหนมาเลี้ยงพวกเราล่ะเอ้า
ก็เรามีร้านค้าส่งกลุ่มยังไงล่ะ มีของเจ๋งๆเพียบเลยนะขอบอก
ใช่แล้วล่ะแคนาดาเรามีเสื้อยืดเสื้อฮู้ดแก้วกาแฟหมวกเข็มกลัดและอีกมากมายพร้อมให้สั่งซื้อและส่งถึงที่เลยล่ะพวกเอ๋ย
โคตรเจ๋ง
ร้านค้าเราเป็นแค่ช่องทางแรกเท่านั้นเพราะว่าเรา ยังมี Patreon ว้าวใช่แล้ว Patreon ไงล่ะมีหลายระดับซะด้วยนะพวกนายสามารถสนับสนุนเราได้ตามใจแล้วก็ได้รับคอนเทนต์เจ๋งๆอย่างกระบวนการทำวิดีโอของเราหรือได้รับชมวิดีโอก่อนใครและยังมีคอนเทนต์สุดพิเศษด้วยนะ
เฮ้ยแกมาทำอะไรในห้องน้ำฉันน่ะไอ้คนโรคจิตออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
อย่างวิดีโอนี้ก็มีให้ดูในนี้สักพักแล้วล่ะ
โอ้ยฉันละชอบความพิเศษจัง
มันสนุกมากจริงๆนะ
หรือว่าฉันเอาไปก๊อปปี้ดีนะ
ติดตามข้อมูลกันไว้ให้ดีแล้วพวกเราอยากขอบคุณในการสนับสนุนจากพวกนายมันมีค่ามากเลยล่ะ แล้วก็อย่าลืมเข้าร่วม Discord ต้นทางของเราและขอขอบคุณสมาชิกจาก YouTube และ Patreon ทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งด้วยพวกนายแม่งโคตรเจ๋ง
เรากลับไปดูคลิปกันต่อได้ยัง อี เออ
ประวัติศาสตร์ดั้งเดิมถูกลบทิ้ง
ไม่เวลาผันผวนแล้ว ไทม์ไลน์ฉันกำลังถูกลบออกไป
ฆ่าพวกกบฏ
นี่คือช่วงเวลาสำคัญของการสู้รบมันกำลังหายไปรัสเซียเข้าไปยุ่งกับไทม์ไลน์แน่แน่ว้าวว้าว
ก็นะคุณพ่ายแพ้ให้กับอังกฤษที่ซาราโตกาเพราะงั้นฉันเลยว่าคุณหัวรั้นยังไม่ต้องสงสัย
ช่วยไม่ช่วยคะ
ในนามของฝรั่งเศสเรา
ไม่ฝรั่งเศสด้วยเหรอ ถ้าไม่ได้พวกนั้นช่วยสงครามนั้นคงว้าว โถ่ไว้รัสเซีย
ความเป็นจริงใหม่ถูกสร้างขึ้นแล้ว
โอ้ให้ตายหมายความว่าไง อื้ออื้อ ฮะ อื้อ ไม่ นี่มันไม่ถูกต้องฉันไม่ควรแพ้แบบนี้สิ
หวัดดีเพื่อน การปฏิวัติเป็นยังไงบ้าง
แกทำอะไรไปเราแพ้ยับฝรั่งเศสควรจะมาช่วยสิเขาไปไหน
อย่ามาทำตัวเรื้อนเลยนะ ฉันน่ะรู้ว่านายชอบ
แกไม่รู้หรอกว่าอะไรจะตามมา คนเป็นล้านจะถูกสังเวยชีวิต
ทุย แกก็ทำเหมือนกับฉันนี่ ฉันแค่เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเองว้าว
ว้า ว สาบานเลยรัสเซียถ้าฉันยังครอบครองระเบิดนิวเคลียร์อยู่ฉันจะ
จะอะไร แกไม่มีระเบิดนิวเคลียร์ติดบ้านเลยด้วยซ้ำฉันเนี่ยแหละจะบึ้งแก
อ้า โอ
โอ้ โอ้ยฉันมึนหัวชะมัดเลย
โอ้ย <laughs> สมน้ำหน้าไอ้งั่ง
กลับมายังปัจจุบันคู่ขนานเรียบร้อย
พระเจ้าฉันเห็นอะไรเนี่ย ไม่ นั่นพวกประมุขอังกฤษเหรอ ไม่
แผนการของฉันได้ผล
นี่มันไม่ควรเกิดขึ้นแมคโดนัลล์อยู่ไหนฉันต้องกินแก้เครียด
ฉันว่านายต้องตามเทรนคนรักสุขภาพแล้วล่ะพวก
มีแต่ fish and chips เต็มไปหมดเลยให้ตายโถ่เว้ยฉันต้องกินเบียร์
เดี๋ยวสิอเมริกา
ฉันอยากได้เบียร์ด่วน
เรามีแต่ชาครับคุณผู้ชายอาหารเช้าของผู้ดีอังกฤษ
เอ้ยก็ได้เอามา เอานี่ไปไม่ต้องทอน
คือยังไงไม่ต้องทอน
อ๋อ ก็ทิปนายไงเล่า
คือเราไม่รับทิปในผับอีกอย่างเงินที่คุณใช้ก็ไม่ใช่เงินจริงด้วยมีจ่ายไหม
นี่ ปัจจุบันห่วยแตก ต้องสงบสติด้วยอะไรที่คุ้นเคย ขอดูเกมฟุตบอลหน่อย นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย
ก็ฟุตบอลไงใช้ขาเตะ
นี่อเมริกาอย่าเศร้าไปเลยนะ
เป่าสักหน่อยเดี๋ยวไหลเนี่ยตายแล้ว
แกพูดเหมือนอังกฤษเลยแฮะ
ฉันกลายเป็นอังกฤษนี่ไม่ควรเกิดขึ้นฉันต้องกลับไปแก้ไขประวัติศาสตร์
ให้ตายสินะ
จะรีบไปไหนไอ้กากไม่มีใครลบอเมริกาได้หรอก
เฮ้อ
เฮ้ย
โอ้ย
มาคาดไม่ถึงเลยนะเนี่ย
งั้นเราทำเป็นไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนแล้วกัน
แน่นอนครับ
แน่นอนครับไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้
ฮะห่วยชะมัดญาติ
อเมริกันฟุตบอล yes แถวนี้มีแมคโดนัลล์บ้างไหมตอบสิเดี๋ยวปัดเหนียว
อยู่อยู่ฝั่งตรงข้ามถนน
yes yes <laughs>
ประวัติศาสตร์ดั้งเดิมฟื้นคืน
อ๋อใช่ นี่สิที่ควรเป็น
<laughs> ก็นะมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไปนิดหน่อยพวก
อะไรนะมีบางอย่างหลงเหลือจากการแทรกแซงของนายเหรอ
เป็นคำถามที่ดี
โอ้ไม่
ถ้าคิดว่าก่อนหน้านี้รับมือได้ยากแล้วงั้นก็คอยจับตาดูสิ่งที่เราทั้งคู่จะทำให้ดี <laughs> โว้
แก้ไขด่วนแก้ไขด่วน